ครม.อนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟสสี่รับคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เริ่ม หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ โดยวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยกล่าวว่าในที่ประชุมมีมติอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สี่ ช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ในเฟส สาม นั้น สามารถที่จะเข้าไปกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ส่วนผู้ที่ยังไม่มีสิทธิ์สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยมีโควต้าเหลืออีก หนึ่ง ล้านกว่าสิทธิ์ โดยในเฟส สี่ นั้นผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับเงินจากโครงการนี้คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และนอกจากนี้ที่ประชุมยังมีมติอนุมัติกรอบวงเงิน แปดพันเจ็ดสิบ ล้านบาท ในโครงการที่เพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ สี่ และอนุมัติกรอบวงเงินจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ สอง โดยจะให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนคนละ หกร้อย บาทต่อคน ตลอดระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะแบ่งเป็นการเติมเงินให้เดือนละ สองร้อย บาท เพื่อให้ประชาชนนั้นนำไปซื้อสินค้า โดยย้ำว่ารัฐบาลมีความต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนก็ต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ